แรกดำนาแล้วก็ไปบ่ได้ นั่งกลางน้ำเลย มันเป็นแฮงไปบ่ได้มันเจ็บ มันเส้น ที่แรกมันเป็นข้างนี่ค่ะบัดนี้มันก็เปลี่ยนมาข้างนี้ข้างนี้ลงแห้งลงทั้งลุ่มนี่ค่ะ2-3คืนกว่าสิไปได้ไปหาหมอ2 ปีเต็มๆเส้นน่ะอิหยังเพิ่นว่า กระดูกทับเส้นเพิ่นว่าค่ะ บัดนี้ก็มาเป็นหลังขึ้นมาหลัง อิหยังล่ะไขอัน กระดูกหลังเฮานี่นะค่ะมันบ่มีหมอนรองกระดูกหมอเพิ่นว่าจังซี่ค่ะ เพิ่นเอ็กซเรย์ค่ะ มันเป็นห่างๆกันอยู่จังซี่ค่ะ กระดูกนะ เดี๋ยวเฮ็ดหยังน้อยๆมันก็เจ็บบัดนี้ บ่น้อยแน่เนาะค่ะของคนเคยหาบน้ำเนาะเฮ็ดอิหยังหนักๆน่ะนะ บัดมาตอนนี้มันจังมาเป็น
แล้วพอมาเป่าแล้วเป็นจั่งใดแหน่ เป่าจักเทื่อแล้ว
สองเทื่อค่ะ ก็ว่ามันสิเย็นๆลงค่ะ ปกติมันสิออกร้อน ออกร้อนจนหนูทนบ่ไหวหนูไปเอา ใบยะนางหนูเอามายองกินเลย เอามาคั้นกินน้ำมันเลย มันอดบ่ได้นะคะมันออกร้อนแรง นี่คือจั่งมันเย็น
หายแหน่บ่
มันก็บ่ปวดค่ะ ก็ว่ามันดีอยู่ค่ะ กินยากับหมอว่าให้ไปผ่าอู้หนูบ่ไปผ่าดอกหนูย้าน หมอเขาว่าไปผ่ามันจั่งสิหายบ่ไปว่า
แต่กี้ก็มีแต่ไปสิหาฉีดยา มันได้ดีก็ไปเบิดมันบ่เซา
อืม
บาดนี้ก็ นี่ล่ะมันเจ็บออกจากนี้ก็มึนมึนลงมาฮอดนี่
อืม
ย่างไปมันอยากลอยนะขา
บัดทีนี้เป่าแล้วเป็นจั่งใดแหน่แม่
บ่ทันลอยบ่ทันมึนแหล้วบ่ทันได้ย่างไกล คันไกลมันลอย มันอยากลอยแต่กี้เว้าแต่กี้ เดี๋ยวนี้บ่ทันได้ไปไกล ย่างแต่เลาะเรือน
อืม เราเป่าจักรอบแล้ว
สามมื้อนี้
อืม
สามมื้อนี้
แต่ก็ไข้ดีขึ้นเนาะ
ไคแหน่ขึ้นอยู่
<laughs>
ดีขึ้นหลายมาก เยอะเลยเนี่ยยาย
คันลุกขึ้นสิป๊าบจั่งซี้นะ ถ้าเราย่างไปเหิงมันก็สิเซา
บัดนี้อยู่สองตายาย
แม่นค่ะ
ไอ้อยู่กันตัวสิ
ค่ะ
เจ้าของเลย
เออคือจังหัวขาดมันวันหนึ่งหันป๊าบโหลด จนสิล้มเนาะ ค่ะจนเสลงจังหวะ มันคล้ายหัวเข่า มันคล้ายหมอง ปากเอ็นบ่ ได้หรือเปล่า ขาเพิ่มนี่เศร้าแล้ว เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เป่าเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ
จังดีขึ้นค่ะ ว่าหันมันลุกมามันเสแหม มันป๊าบคือจังอีหยังแทงเฮานี่ มันก็สิจังบ่อยู่ค่ะ มันเจ็บบัดคือจังมันมีแฮง โอ้ยมื้ออื่นนี่ล่ะสิย่างแข่งนานละค่ะ เป็นโอ้ยแต่ถ้าเรา ลุกขึ้นนี่เราจะพยุงก่อนนะ ถ้าไม่พยุงมันจะล้ม ค่ะ มันจะอันนี้ลงเลย แล้วก็ต้องอันนี้ค่อยเดินโอ้ อย่างนี้นี่พรุ่งนี้แล้วจะเดินแข่งเลยนะ
เบาแล้วเนาะ
ค่ะเบาแล้ว
โอ้สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
มันเป็นคืองูขดอยู่นี่ มันเป็นส่ำนิ้วมือนอนนอนแข็งนอนแข็งสิเต็งมันสิรวยหลายรวยหลายเที่ยวก็บอก บัดนี้รวยหลายแล้วก็มึนมึน บัดพลิกขบ่เต็งก็บ่เจ็บ มาเป่าเมื่อคืนนี่ อัน ทำบัดแล้วเนาะไปนอน ปั๊บเลยหลายบาทเดียวบัดนี้ก็ ที่มึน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  คือจักบ่มีเบิดคืน เช้าแล้วสาธุ